ช็อกโกแลต
มาเลยพี่น้อง แกงเห็ด
โอ้ ได้ ได้ได้แห้งไม่พอ
ได้ ยอมหนึ่ง
เอ้า
เนี่ยได้ซั่นก็กินซั่นนี่ล่ะปะ
นี่นะ
ไปหนึ่งคน สอง
เฮ้ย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 มึงบ่ไปน้ำเนี่ย
สามเมื่อแล้ว
มึงไปลงมึงไปลงมึงเขาเห็นเนี่ย
ได้แค่ใดก็กินแค่นั้นแหละเฮาน่ะ มันได้กินก่อนหมู่นะ
อืม
กูคันไปแต่เช้าหลายกว่านี้มันบ่เว้าตรงไหนเนาะ คันตั้งแต่เฮาสิอันไปซื้อปลาดุกมาลาบ
แม่น
ตอนที่ว่าเฮ็ดหยังกินน่ะ เขาว่าเฮ็ดตรงนี้ออกไปแต่เช้าได้หลายกว่าเขาพร้อม นั่นบ่
แม่นครับ
อีหลีเด้
อยู่นี่ก็ได้กินคือกันเห็ด น่าให้ไปหากินอยู่บ้านดอก
นี่อะ
อันนี้เอามาก้อย
อยู่นี่ก็มีกินบ่ครับ
อืมอยู่นี่ก็มีกินครับผม